สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ของวันที่สิบห้าที่ผ่านมานะครับมีหวยลาวกับหวยฮานอย ฮานอยพิเศษนะครับสูตรนี้เข้ามา เด่นล่างเด่นบนล่าง ฮานอยปกติ เข้าเด่นบนเด่นล่างเด่นบนล่าง หวยลาวพัฒนานะครับ เข้าเด่นบนล่างแล้วก็สองตัวบนชุดรอง คลิปนี้ของที่สิบหกนะครับฮานอยปกติ วันที่ผ่านมานะครับบนออกหนึ่งสามหนึ่งล่างห้าแปด สูตรที่ให้ไว้เข้าเด่นบนเลขหนึ่ง เด่นล่างเข้าเลขห้า เด่นบนล่างเข้าเลขห้ากับเลขแปด เด่นบนเข้าเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งมาสองหลัก หลักร้อยกับหน่วยบน เด่นล่างเข้าเลขห้านะครับ เลขห้ามาหลัก สิบล่าง เด่นบนล่างเลขแปดนะครับเข้าหน่วยล่างแล้วก็เลขห้าหลัก สิบล่าง วันนี้ก็จะได้วิ่งรูดนะครับสำหรับ สองตัวล่างนะครับเข้าเลขห้า ตัวเน้นนะครับ ส่วนสองตัวไม่เข้านะครับวันนี้ ก็ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติของวันที่สิบหก พฤศจิกายนกันเลยครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับไลน์แอดของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ แซด ดี เก้าเก้าห้า คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มีให้งวดละสองแนวทางนะครับสำหรับหวยลาวเป็นชุดนะครับกับสูตรปักหลัก แล้วก็ หวยฮานอยนะครับ ตอนนี้มีสองตัวนะครับฮานอยพิเศษกับฮานอย ปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ